เผยภาพล่าสุดของพระอาร์ต พศุตม์หลังได้ละจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรมพร้อมสอนธรรมะค่ะ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการมาอย่างเป็นเวลานานสำหรับอาร์ต พศุตม์บานแย้ม เริ่มเข้าสู่วงการจากการประกวด Male Star Challenge 2007 ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่คัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่ทางช่อง 3 จากนั้นก็ได้เซ็นสัญญากับช่อง 3 นั่นเองกับละครเรื่องแรกนั่นก็คือแม่ครัวคนใหม่และพฤกษาสวัสดิ์ค่ะ จากนั้นได้รับบทเป็นพระเอกครั้งแรกจากละครเรื่องแม่หัวลำโพงค่ะ แสดงนำร่วมกันกับน้ำฝนพัชรินทร์ก่อนจะมาพบรักกัน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้หนุ่มอาร์ตภายนอกนั้นอาจจะดูมีความเป็นผู้ชาย bad bad แต่ต้องบอกก่อนว่าภายในจิตใจของเขานั้นชื่นชอบในเรื่องของการทำบุญเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเมื่อไรที่หนุ่มอาร์ตเขาว่างก็มักจะไปทำเป็นจิตอาสาอยู่บ่อยๆ เมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมาหนุ่มอาร์ต พศุตม์เองพระเอกทั้งในจอและนอกจอค่ะ ก็ได้ออกมามอบของขวัญให้กับคนไทยพร้อมกับขอโทษที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง แต่หนุ่มพระเอกคนนี้ก็มีเหตุผลที่ทำให้เราต้องขอบคุณแทนและเข้าใจเขาโดยหนุ่มอาร์ตนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าของขวัญวันปีใหม่นี้ที่พวกผมพยายามมอบให้กับคนรอบข้าง ผมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ #วิน #ทำดีสร้างภาพ #ที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเพราะไม่สะดวกจริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับ และต่อมาทางด้านพระเอกหนุ่มอย่างอาร์ต พศุตม์เองก็ได้ละจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรมแล้วเลยค่ะ หลังรอคอยมานานเนื่องจากไม่สามารถบวชได้ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง ซึ่งฉายาทางธรรมของพระอาร์ต พศุตม์นั้นก็คือจารุธรรมโม ซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมดุจทองคำ ทางทีมงานของเราก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกันกับพระอาร์ต พศุตม์ด้วยค่ะ